ค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยห้องใหม่ไม่เคยปล่อยเช่าของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกคนกันค่ะ ห้องพื้นที่ใช้สอยประมาณ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะคะหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ภายในห้องมีอะไรให้บ้าง ประตูเป็น digital door lock มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยค่ะ พื้นที่นั่งเล่นกว้างค่ะ มีชั้นวางทีวีนะคะ built-in ให้ตรงนี้แล้วก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะก็เป็นในส่วนของโซฟาค่ะ ขนาดเป็น sofa bed นะคะ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารใหม่กริบเลยนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นในส่วนของพื้นที่ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ตรงนี้เอาไว้วางของได้เลยนะคะ มีปลั๊กไว้เสียบด้วยใครจะทำเป็นแต่งตัวได้เลยนะ ถัดมานะคะก็มีในส่วนของ ภายในห้องน้ำนะคะก็จะมีส่วนของตู้กระจกให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสวยงามอ่าแล้วก็ในส่วนของมีโถสุภัณฑ์อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ติดให้เรียบร้อยค่ะ ช่องวางแชมพูค่ะ ราวในห้องน้ำค่ะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนนะคะ ได้ประตูปิดแบบนี้เลยนะคะ เตียงนอนพร้อมฟูกนอนขนาดห้าฟุตค่ะ ใหม่ๆยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ใต้เตียงนะคะ มีลิ้นชักใส่ของได้ด้วยนะ แล้วก็ผ้าม่านสวยงามมากเลยค่ะ ติดแอร์ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับห้องนี้บรรยากาศดีนะคะ ให้ดูวิวห้องนอน ถัดมานะคะตู้เสื้อผ้าก็จะอยู่มุมนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้า ถัดมาไปดูในส่วนของพื้นที่โซนครัวกันนะคะ ครัวอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นครัวปิดติดระเบียงนะคะ มีบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดได้เวลาทำอาหารนะคะ ลดกลิ่นเข้ามาภายในห้อง มีตู้เย็นให้เรียบร้อยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ อ่างล้างจานเตาไฟฟ้าที่ดูดควันน้ำอาภายในห้องได้นะคะ แล้วก็ห้องมีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงนะคะ ไว้ตากผ้ามองไปจะเห็นในส่วนของพื้นที่ถนนเทพรักษ์นะคะ คอนโดอยู่ติดถนนเทพรักษ์แล้วก็ใกล้โรงพยาบาล ซี จี เอส ด้วยนะคะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ใกล้บิ๊กซีสะพานใหม่นะคะ แล้วก็ใกล้ในส่วนของ bts สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อนส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตด้วยค่ะ ใครที่สนใจเช่าห้องนี้รีบทักมาสอบถามได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ